การที่ผ่านผู้ชายนักต่อนัก คือว่าใช้กรรมกับผู้ชายชาติที่แล้วไหมไม่ใช่ป่ะอันนี้เขาเรียกว่าสันดานมึงจ้ะ ไม่ใช่ว่ามึงชดใช้กรรมแหมผ่านผู้ชายมามากเท่ากับชดใช้กรรมจากชาติที่แล้ว มันจะชดใช้หาอะไรมึงเป็นความมักมากของมึงเองอ่ะมันจะมาผ่านผู้ชายหาอะไรเยอะแยะ มึงไม่มักมากมึงจะผ่านเหรอก็เพราะมึงมักมากมาเลยผ่านมามากมายมหาศาลนี่ไง ก็มึงไปอ้ายเขาเองมึงจะโทษใครก็โทษตัวเองอ่ะ มึงไม่อ้ายเขาก็ได้นี่มึงไปอ้ายเขาทำไมล่ะ แม้โทษว่าใช้กรรม มึงนี่สันดานนี่พยายามจะหาเหตุหาผลในการออกจากกิเลสตัณหาตัวเองให้ได้นะหาทางปลอบใจสุดๆ มึงอยากจะสามสอนก็สามสอนไปสิมันจะเป็นอะไรล่ะถ้ามึงไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใคร มันไม่ได้หนักหัวกระบาลใครนี่มึงจะไปสนใจทำไมล่ะแต่มึงอย่าไปมีความเห็นผิดไงว่าเพราะมึงใช้กรรมจากผู้ชายมามึงเคยไปทำเขามาหรือเปล่า สามสอนมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะแต่มีทีละคนสิรู้จักพอใจในสามีภรรยาของตนเมื่อมีแล้ววันหนึ่งมันเลิกไปมีใหม่ก็ไม่ได้ผิด บางคนมันมีแล้วผัวตายตลอดอย่างเงี้ยมันมีใหม่อีกสัก100 คน1,000 คนก็ไม่เป็นอะไร แต่ขอให้พอใจในขณะที่มีอยู่เลิกลากันแล้วก็ไปหาใหม่ไม่ใช่มึงมีไม่เลือกหน้าเลยมีซ้อนแล้วซ้อนอีกอย่างนี้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ไง รู้จักพอใจในสามีภรรยาของตนการจะมีมาเยอะไม่ใช่ปัญหาการจะผ่านสมรภูมิรบมาก็ไม่ใช่ปัญหา ในการมีผัวมีเมียมามากมายมหาศาลก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องผิดถ้าเราพึงพอใจในสามีภรรยาของตนในขณะนั้นไม่ได้ผิดอะไร อย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นก็แล้วกัน